อ่างล้างจานอุดตันเป็นปัญหาที่หนักอกหนักใจคุณแม่บ้านอย่างเราๆนะคะ ซึ่งถ้าบ้านไหนที่ทำอาหารบ่อยหรือว่าธุรกิจร้านอาหารนะคะ เวลาล้างจานก็อาจจะมีสิ่งสกปรกแล้วก็คราบไขมันค่ะ คอยสะสมในท่อนะคะ แล้วก็เกิดปัญหาส่งกลิ่นเหม็นบ้างนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่ปวดใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ และเนี่ยค่ะ คือเจ้าตัวปัญหาที่ทำให้ท่ออุดตันแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น และหากปล่อยทิ้งไว้นานๆก็อาจจะส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ให้ภายในบ้านเนี่ยเสียบรรยากาศค่ะ ปัญหาที่น้ำนะคะเอ่อบนซิงค์ล้างจานแก้ไขปัญหาง่ายๆด้วยตัวเราเอง และนี่ค่ะตัวช่วยของเรานะคะกับปัญหาเหล่านี้นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Pico Alive ไบโอบอลเป็นจุลินทรีย์สารสกัดออร์แกนิกธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์กำจัดกลิ่นเหม็นใน หนึ่ง นาทีบำบัดน้ำเสียแล้วก็ยังช่วยสลายไขมันนั่นเองค่ะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งช่างแล้วก็ต้องพึ่งอุปกรณ์อีกต่อไปค่ะการใช้ Pico Bio Ball ง่ายมากๆ เพียงแค่นำ Pico Bio Ball วางไว้บนอ่างล้างจาน หลังจากนั้นค่ะเวลาเราล้างจานนะคะ หรือว่าล้างมืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ น้ำกับตัวจุลินทรีย์ที่อยู่ใน Pico Bio Ball ก็จะทำปฏิกิริยาย่อยสลายไขมันสิ่งสกปรกนะคะทำให้ท่อไม่อุดตัน แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นนั่นเองค่ะ และเราก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะว่า Pico Bio Ball ค่ะ จะช่วยบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีธรรมชาติ แล้วก็คืนธรรมชาติสู่ธรรมชาตินั่นเองค่ะ